นี่นะครับ นี่ครับ บ่าวจิ้นเตรียมตัวนะครับ ไปนอนนาเฝ้างัวนะครับ <laughs> นี่นะครับ กำลังเตรียมตัวไปนะครับ มีหม้อแบตนะครับ อุปกรณ์ <laughs> ครับ ไปเฝ้างัวอยู่ฮ่องกะลึมนะครับ พอดีผูกงัวไว้สวนหญ้านะครับ บ่าวจิ้นกะไปนอนเฝ้านะครับ ไปผู้เดียวนะครับ นี่ กับรถคู่ใจนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวบ่าวจิ้นถ่ายให้เบิ่งนะครับ ไปกันเลยครับ ไป สวัสดีครับ บ่าวจิ้นมาฮอดนาแล้วนะครับ <laughs> มาฮอดนาที่บ่าวจิ้นว่าสิมานอนเฝ้างัวนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ อยู่ในเถียงนา นี่นะครับ <laughs> หน้าฮ่องกะลึมนะครับ ที่บ่าวจิ้นไถปลูกหญ้านะครับ ก็เอางัวมาเลี้ยงอยู่นี่แล้วนะครับ ก็เอางัวมาผูกไว้อยู่ใต้ตะล่างเถียงนะครับ ก็ต้องมานอนเฝ้านะครับ <laughs> เพราะว่าย้านมันหายเนาะ เพราะว่าบ้านบ่าวจิ้นมันเคยมีคดีแบบลักงัวนะครับ งัวหายมาก่อนนะครับ ถ้าบ่เฝ้าเลยกะจั่งใดอยู่นะครับ นี่นะครับ งัวของบ่าวจิ้นครับ นี่มอไซค์บ่าวจิ้นก็จอดไว้ใต้ตะล่างเถียงนะครับ ภาพมันก็จะมืดๆนะครับ เพราะว่ามันบ่มีไฟนะ ก็ใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับ นี่งัวบ่าวจิ้นนะครับ อยู่ใต้ตะล่างเถียงครับ เจ้าดำเป็นไงบ้าง นี่นะครับ แดง นี่อีแดงนะครับ นี่อีเฒ่านะครับ <laughs> อีเฒ่า เฒ่ากว่าหมู่นะครับ นี่เป็นแผลแล้วนะครับ นี่ แผลที่ว่าเป็นโรคตุ่มนะครับ เขาเรียกว่าโรคลัมปีสกินนะครับ เกิดจากพวกฮีนนะครับ พวกฮีน พวกยุง พวกแมลงวันนะครับ เป็นพาหะนำเชื้อโรคพวกนี้มานะครับ กัดแล้วก็จะติดต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ งัวบ่าวจิ้นเป็นทุกตัว เป็นทุกตัวนะครับ เป็นโรคทุกตัว แต่ตัวนี้สิเป็นหลายกว่าหมู่นะครับ อีเฒ่า เพราะว่าอายุหลายแล้วนะครับ แผลมันก็สิตกสะเก็ดเป็นแผลนะครับ ก็สิมืดๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ตกสะเก็ดเป็นแผลนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นจะหายาทาอยู่นะครับ กันพวกแมลงวัน พวกหยังมาขี้ใส่นะครับ มันสิเกิดหนอนเนาะ นี่นะครับ งัวบ่าวจิ้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้นก็เป็นแผลนะครับ อยู่ทางหลัง โห เลือดออกเลยนะครับ ตัวนั้น เห็นบ่ครับ พี่น้อง น่าสงสาร เลือดออกเลยนะครับ เลือดออกเต็มเลยนะครับ เห็นบ่ครับ นะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นไปถ่ายใกล้ๆ นะครับ เพราะว่ามาอยู่ท่งนามันก็สิมีหญ้านะครับ มีหญ้า บ่าวจิ้นก็สิเกี่ยวมาใส่ฮางนะครับ ฮางหญ้า เพราะว่าบ่อยากให้งัวไปผ่าหญ้านะครับ ถ้าผ่าหญ้าหรือว่าเหยียบหญ้ามันก็สิตายเนาะ มันบ่ตายดอก แต่หญ้ามันสิพังนะครับ ก็เลยว่าสิเกี่ยวเอานะครับ เกี่ยวมาใส่ฮางนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้เป็นหลายนะครับ แผลมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ พวกฮีน พวกไลนะครับ หลายนะครับ อยู่ท่งนา บ่าวจิ้นก็บ่ได้ ที่จริงมันต้องก่อกองไฟให้มันนะครับ นี่นะครับ แผล ยังไง นี่นะครับ แผลเลือดออกนะครับ น่าสงสาร เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิเอายาใส่นะครับ นี่ สวัสดีชาวโลก ไง ตัวนี้ฮู้กว่าหมู่นะครับ <laughs> ฮู้กว่าหมู่นะครับ บ่าวจิ้นไปไสมันก็สิย่างตามมาตลอดนะครับ นี่ ฮู้กว่าหมู่เนาะ อันนี้ ตัวนี้สิซนแต่หมู่นะครับ <laughs> แล้วก็นี่งัวบ่าวจิ้นนะครับ มีทั้งเบิด 12 โตนะครับ งัวน้อยมีอยู่หกโตนะครับ โตแม่สามโต แล้วก็โตผู้สามโตนะครับ นอกนั้นสิเป็นงัวแม่เบิดนะครับ งัวแม่เบิด เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิเอายาทาก่อนนะครับ เพราะว่างัวตัวนี้มันแคระนะครับ พอทายาแล้วมันสิย้านนะครับ เดี๋ยว เฮ้ย ไป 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 หลบ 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 <laughs> นะครับ ตัวนี้มันก็สิเที่ยวมาวนนะครับ บางเทื่อย่านเหยียบตีนเนาะ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิทายาให้งัวตัวนี้ก่อน อย่าฟ้าวลุกเด้อ นี่นะครับ กันแมลงนะครับ แมลงมันสิมาขี้ใส่ พวกหนอนนะครับ อย่าฟ้าวลุก คือลุกบ่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ พอแผลมันแตกนะครับ มันก็จะหลุดออกมาเป็นสะเก็ดแล้วก็เป็นแผลนะครับ นี่ตัวนี้ก็คือกันนะครับ อีเฒ่า นี่ สวัสดีชาวโลก เนี่ยครับ ตัวนี้มันก็สิซนคือกันนะครับ มันมักซน <laughs> ต้องระวังนะครับ ดีที่บ่าวจิ้นใส่ยาไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ มันนอนหลับอยู่นะครับ นี่นะครับ <laughs> ต้องระวังนะครับ เผลอบ่ได้นะครับ ซนอย่างเดียว ยังไง ลูกๆ นี่คืองัวบ่าวจิ้นนะครับ มื้อนี้บ่าวจิ้นก็นอนเฝ้างัวนะครับ ก็สิมานอนเฝ้าตลอดนะครับ ไป นอน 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 ใส่ยาให้แล้ว อึ๊บ จับ จับ นี่นะครับ คือบรรยากาศ นี่ พระจันทร์นะครับ <laughs> พระจันทร์ อีก 3 มื้อนะครับ ก็สิเป็นวันพระนะครับ แรมขึ้น 15 ค่ำนะครับ พระจันทร์ก็สิเต็มดวงเนาะ บรรยากาศทงนาก็ดีนะครับ <laughs> นี่นะครับ แถวนั้นก็เป็นป่านะครับ ไปนอนนอน นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆ เถียงนะครับ ก็สิมืดๆ แน่นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เพราะถ่ายยามคืนนะครับ นี่พระจันทร์สวยอีหลีนะครับ <laughs> ก็สิเต็มดวงอีกแล้วนะครับ อีก 3 มื้อนะครับ ก็ขึ้น บ่แม่นขึ้นนะครับ แรมนะครับ แรมหรือขึ้นนะครับ จำบ่ผิด ข้างขึ้นข้างแรม บ่าวจิ้นก็จำบ่ เอ๊ะ มันน่าจะเป็นแรมนะครับ เดือนแจ้ง <laughs> ถ้าจำบ่ผิดนะครับ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิใส่ยาให้มันนะครับ กัน ตัวนี้ก็ซนคือกันนะครับ นั่นแหละนะครับ ซนคือกัน ต้องระวัง มา เข้ามา เข้ามา ใส่ยากันแผล แต่ตัวนี้ยังดีแน่นะครับ เพราะว่าแผลมันตกสะเก็ดมันก็สิแห้งแน่จักหน่อย เพราะว่าถ้ามันอยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ใกล้ๆพวกไอ้ทั้งหัวมันนี่ มันสามารถที่จะไล่แมลงได้นะครับ มันก็สิ หรือว่าทั้งหางทั้งก้นนี่ก็ มันก็สิใช้หางนะครับ ปัดพวกแมลงพวกฮีนพวกหยังนะครับ แต่ตัวนั้นนะครับ มันปัดบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่เทิงหลังมันนะครับ อยู่เทิงหลัง กลางหลังเลยนะครับ ปัดบ่ถึงนะครับ นี่เนาะ ก็น่าสงสารนะครับ <laughs> ดีที่มันบ่เป็นหยังหลายนะครับ สำหรับบ้านอื่นนะครับ หรือว่าบ้าน หรือว่างัวจังหวัดอื่นนะครับ ได้ข่าวว่าตายเลยนะครับ โรคนี้นะครับ ถ้าเป็นหนัก นี่มัน เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิมาถ่ายเทิงเถียงให้เบิ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิปูที่นอนนะครับ นี่ ภายในเถียงของบ่าวจิ้น นี่ สาด หมอน บ่าวจิ้นก็สินอนบ่อนนี้นะครับ ก็สิมีมุ้ง เดี๋ยวปูที่นอนนะครับ ต้องกางมุ้งนะครับ ถ้าบ่กางบ่ได้นะครับ ยุงหลายนะครับ ฮีนหลายนะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นหน่อไม้ไร่นะครับ หน่อไม้ไร่แล้วก็หน่อไม้ป่านะครับ พอดีคุณแม่หามานะครับ แล้วก็มาต้มไว้นะครับ ต้มไว้สิกินมื้ออื่นนะครับ นี่ <laughs> ของโปรดของบ่าวจิ้นนะครับ หน่อไม้ หน่อไม้นี่กินบ่มีเบื่อนะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดแกง แกงต้มซุปนะครับ โดยเฉพาะหน่อไม้ไร่นะครับ แซ่บอีหลีนะครับ เดี๋ยวจักหน่อย มันก็สิถึงเวลาหน้าหน่อไม้ไร่นะครับ บ่าวจิ้นก็สิมานอนเฝ้านะครับ หาหน่อไม้ไร่กินเนี่ยครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ก็คือบ่อนบ่าวจิ้นนอนนะครับ เฝ้างัว เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิกางมุ้งกางหยังนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับ <laughs> บรรยากาศ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือว่าคนที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ